นี่คือเรื่องราวของศรัทธาที่สืบต่อกันมากกว่าพันปี จากอับราฮัมสู่มุฮัมมัด
ต้นสายจากอับราฮัมสู่มุฮัมมัด เรื่องราวของศาสนาอิสลามไม่ได้เริ่มต้นเพียงจากท่านมุฮัมมัดเท่านั้น แต่ย้อนกลับไปไกลถึงศาสนาอิบราฮิม หรือที่ชาวยิวและคริสต์เรียกว่าอับราฮัม ชายผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งศาสนาเอกเทวนิยม อิบราฮิมเกิดขึ้นในยุคที่ผู้คนส่วนใหญ่บูชารูปเคารพ แต่เขาเชื่อมั่นว่ามีเพียงพระผู้สร้างหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ควรได้รับการเคารพ เขาท้าทายกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจแห่งบาบิโลน และทำลายรูปปั้นทั้งหลายเพื่อประกาศว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่พระเจ้า พระเจ้ามีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น คือพระองค์ผู้สร้างสรรค์สรรพสิ่ง อิบราฮิมจึงถูกขนานนามว่าผู้น้อมยอมต่อพระเจ้า ซึ่งคำว่ายอมจำนนในภาษาอาหรับคืออิสลาม นั่นหมายความว่าแม้ก่อนมุฮัมมัด ศาสนาอิสลามก็ได้เริ่มต้นในจิตวิญญาณของการศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียวแล้ว เชื้อสายของอิบราฮิม อิบราฮิมมีบุตรชายสองคนที่สำคัญมากในประวัติศาสตร์ศาสนา อิสฮากเกิดจากภรรยาซารา ต่อมาเป็นเชื้อสายของชนชาติอิสราเอล เป็นรากของศาสนายูดาย และต่อมาคือคริสตศาสนา อิสมาเอล เกิดจากภรรยาน้อยฮากะ ถูกอิบราฮิมพาไปตั้งถิ่นฐานที่ทะเลทรายแห่งมักกะ เป็นเชื้อสายต่อมาเป็นชาวอาหรับ และในภายหลังท่านมุฮัมมัดก็เกิดในสายนี้ ดังนั้นศาสดามุฮัมมัดจึงเป็นลูกหลานของอิบราฮิมผ่านทางอิสมาเอล เช่นเดียวกับที่โมเสสและเยซูเป็นลูกหลานของอิบราฮิมผ่านทางอิสฮาก เรื่องราวการสร้างกะบะ อิบราฮิมและอิสมาเอลได้ร่วมกันสร้างกะบะ สิ่งก่อสร้างทรงลูกบากในเมืองมักกะ เพื่อใช้เป็นสถานที่กราบไหว้พระเจ้าองค์เดียว พวกเขาได้อธิษฐานว่า โอ้อัลลอฮ์โปรดทำให้ลูกหลานของเราเป็นผู้ศรัทธา และส่งศาสนามาในหมู่พวกเขา เพื่อสอนทางแห่งสัจธรรมของพระองค์ หลายร้อยปีต่อมาคำอธิษฐานนั้นก็ได้เป็นจริงเมื่อมุฮัมมัดบุตรแห่งอับดุลละห์ได้ถือกำเนิดขึ้นในสายเชื้อของอิสมาเอล ศาสนาอิสลามจึงไม่ใช่ศาสนาใหม่ที่เกิดขึ้นโดยลำพัง แต่เป็นการฟื้นฟูศาสนาเดิมของอิบราฮิม ศาสนาแห่งการน้อมยอมต่อพระเจ้าองค์เดียว ในคัมภีร์อัลกุรอานมีข้อความกล่าวไว้ว่า มุฮัมมัดไม่ใช่ผู้ก่อตั้งศาสนาใหม่ แต่เป็นผู้ที่มาสานต่อทางแห่งอิบราฮิม ผู้ยืนหยัดในศรัทธาอันบริสุทธิ์แล้ว ดังนั้นศาสนาอิสลาม ยูดายและคริสต์จึงเป็นเหมือนสามกิ่งจากต้นเดียวกัน
ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ศาสนาอิสลาม เรื่องราวแห่งศรัทธาที่เปลี่ยนโลก บนผืนทรายร้อนระอุของคาบสมุทรอาหรับเมื่อกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน ได้เกิดเรื่องราวยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไปตลอดกาล เรื่องราวของศาสนาอิสลาม ศาสนาแห่งความสงบศรัทธา และการยอมจำนนต่อพระเจ้าองค์เดียว จุดเริ่มต้นของแสงแห่งศรัทธา ย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช หกร้อยสิบ ในนครมะกะ เมืองการค้ากลางทะเลทรายของอาหรับ มีชายคนหนึ่งชื่อว่า มุฮัมมัด บินอับดุลเลาะห์ชายผู้มีจิตใจซื่อสัตย์จนได้รับฉายาว่า อัลอามีน แปลว่า ผู้ซื่อสัตย์ มุฮัมมัดใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่ในใจลึกๆ เขาเริ่มตั้งคำถามต่อสังคมที่เต็มไปด้วยการบูชารูปเคารพ ความเหลื่อมล้ำ และความอยุติธรรม ทุกครั้งที่เขามองดูผู้คนกราบไหว้หินและรูปปั้น เขารู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่หนทางที่แท้จริงของพระเจ้า การได้รับวิวรณ์จากพระเจ้า ในคืนหนึ่ง ขณะเขาอายุได้ สี่สิบ ปี มูฮัมหมัดได้ขึ้นไปนั่งสมาธิที่ถ้ำฮิรอแคฟ ที่นั่นเอง ทูตสวรรค์จิเบรียล หรือกาเบียล ปรากฏกายพร้อมถ้อยคำแรกจากพระเจ้า อิกเราะห์จงอ่านเถิด นั่นคือการเริ่มต้นของการเปิดเผย หรือวิวรณ์จากพระเจ้าอัลเลาะห์และเป็นจุดกำเนิดของศาสนาอิสลาม ตั้งแต่นั้นมา มุฮัมมัดได้รับคำสอนจากอัลเลาะห์เป็นระยะระยะ ตลอดช่วงเวลา ยี่สิบสาม ปี ซึ่งภายหลังได้ถูกรวบรวมไว้เป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าอัลกุรอาน แก่นแท้ของคำสอนอิสลาม ศาสนาอิสลามหมายถึงการยอมจำนนต่อพระเจ้า และการสร้างความสงบในหัวใจ อิสลามสอนว่ามีเพียงพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นคืออัลเลาะห์ไม่มีผู้ใดเทียบเท่าหรือมีอำนาจเหนือพระองค์ได้ คำสอนของอิสลามแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ ๆ คือ หลักศรัทธา อีมาน และหลักปฏิบัติ อิสลาม หลักศรัทธา หก ประการ หนึ่ง ศรัทธาในอัลเลาะห์พระผู้สร้าง สอง ศรัทธาในเทวทูต หรือมลาอิกะ สาม ศรัทธาในคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ เช่น เตารอต ซะบูร อินจิล และอัลกุรอาน สี่ ศรัทธาในศาสดาและนบีทุกท่าน รวมทั้งอาดัม โนอา อิบราฮิม มูซา อีซา และมุฮัมมัด ห้า ศรัทธาในวันสิ้นโลก หก ศรัทธาในกำหนดการของพระเจ้า ทุกสิ่งล้วนอยู่ภายใต้พระประสงค์ของอัลเลาะห์ หลักปฏิบัติ ห้า ประการ หนึ่ง กล่าวปฏิญาณศรัทธา ชาฮาดะ สอง ละหมาดวันละห้าเวลา สาม ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน สี่ จ่ายซากาตเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ห้า ไปประกอบพิธีฮัจญ์ณเมืองมะกะอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต แต่การเผยแพร่ศาสนาใหม่นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะในเวลานั้น ชาวมะกะส่วนใหญ่ยังคงบูชารูปเคารพมากกว่า สามร้อยหกสิบ องค์ เมื่อมุฮัมมัดประกาศว่ามีเพียงพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น เขาจึงกลายเป็นศัตรูของชนชั้นสูงและพ่อค้าผู้มั่งคั่งทันที มุฮัมมัดและผู้ศรัทธาเริ่มถูกขับไล่ ทำร้าย และคว่ำบาตรทางสังคม แต่เขาไม่ย่อท้อ ในทุกครั้งที่เจ็บปวด เขากลับเข้มแข็งขึ้นด้วยคำภาวนาต่ออัลเลาะห์ ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต ปีแห่งความเศร้าโศกมาถึง เมื่อภรรยาคนแรกของเขาคอดิจะคู่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนทุกอย่าง ได้เสียชีวิต ไม่นานต่อมา อบูตอลิบ ลุงผู้คุ้มครองเขาก็จากไป ไม่มีใครปกป้องอีกต่อไป มูฮัมหมัดถูกขับออกจากเมืองมะกะ แต่แม้ในยามสิ้นหวัง เขาก็ยังศรัทธาไม่เปลี่ยนแปลง การอพยพครั้งยิ่งใหญ่ ฮิจเราะห์ในปีคริสตศักราช หกร้อยยี่สิบสอง มูฮัมหมัดและสาวกได้อพยพจากเมืองมะกะไปยังเมืองมะดีนะห์ เหตุการณ์นี้เรียกว่า ฮิจเราะห์และถือเป็นปีแรกของปฏิทินอิสลาม หรือฮศหนึ่ง ที่มะดีนะห์มูฮัมหมัดได้สร้างสังคมใหม่บนพื้นฐานของศรัทธา เขารวมชนเผ่าที่เคยขัดแย้งกันให้กลายเป็นพี่น้อง สร้างหลักความเท่าเทียมและความยุติธรรม นี่คือรัฐมุสลิมแห่งแรกของโลก จากศัตรูสู่สันติภาพ หลังจากถูกกดขี่มาหลายปี มูฮัมหมัดและสาวกก็ได้กลับมาสู่มักกะอีกครั้ง แต่แทนที่จะล้างแค้น เขากลับประกาศอภัยให้ทุกคน เขาเดินเข้าไปในกาบะ วิหารศักดิ์สิทธิ์กลางเมืองมักกะ และทำลายรูปเคารพทั้งหมดพร้อมกล่าวว่า ความจริงมาถึงแล้ว และความเท็จได้สิ้นลง ศาสนาอิสลามได้กลายเป็นแสงแห่งสันติภาพที่แท้จริง การส่งต่อคำสอนหลังศาสดามูฮัมหมัดสิ้นชีวิต หลังจากเผยแพร่ศาสนานานกว่า ยี่สิบสาม ปี ศาสดามูฮัมหมัดถึงแก่อสัญกรรมในปีคริสตศักราช หกร้อยสามสิบสอง แต่คำสอนของท่านยังคงอยู่ในใจของผู้ศรัทธาทั่วโลก เหล่าสาวก เช่น อบูบักร อูมา อุสมาน และอาลี ได้สานต่อเจตนารมณ์ของท่าน ทำให้ศาสนาอิสลามแพร่ขยายอย่างรวดเร็ว จากคาบสมุทรอาหรับ สู่เปอร์เซีย ซีเรีย อียิปต์ แอฟริกาเหนือ และยุโรป อิสลามในวันนี้ ปัจจุบันศาสนาอิสลามมีผู้นับถือมากกว่า หนึ่งจุดเก้า พันล้านคนทั่วโลก ถือเป็นหนึ่งในศาสนาที่เติบโตเร็วที่สุด อิสลามไม่ได้สอนให้ผู้คนแตกแยก แต่สอนให้มนุษย์ทุกคนคือพี่น้องกันในสายใยของพระเจ้า และให้เราใช้ชีวิตด้วยความเมตตา ความยุติธรรม และความสันติ บทสรุป ศาสนาอิสลามไม่ได้เกิดจากอำนาจ หรือการบังคับ แต่มาจากความศรัทธาอันบริสุทธิ์ของชายคนหนึ่ง ผู้ที่กล้าลุกขึ้นสู้กับความไม่ถูกต้อง ด้วยความรัก ความเมตตา และความเชื่อมั่นในพระเจ้า อิสลามจึงไม่ใช่เพียงศาสนา แต่คือหนทางแห่งหัวใจ ที่พามนุษย์ทุกคนกลับสู่ความสงบ
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้พัฒนาคลิปของเราต่อไปครับ